สวัสดีค่ะข่าวสำรวจและท่องเที่ยวนะคะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้วันที่สิบเก้าตุลาคมนะคะ
อาจารย์มีเลย
เป็นวันที่
ที่ปลุกเสกนะคะงานกฐินนะคะ ของ
ที่วัดป่าศรี
วัดป่า โสภา
ค่ะ
นะคะของอาจารย์ท่านพิพัฒน์นะคะ ก็มีเกจิ ดังมากมายมาร่วมงานนะคะ แล้วก็มีหลวงพ่อศิลาหลวงปู่อุดมทรัพย์นะคะต้นหลวงปู่ไพฑูรย์ หรือหลวงพ่อประคำทองนะคะ
ใช่ค่ะ
และก็เกจิอีกมากมายนะคะกำลังเดินทางมา เดี๋ยวเราจะ ถ่ายทำบรรยากาศภายในงานให้ชมนะคะ
ลูกหลานทั้งหลายณบัดเดี๋ยวนี้เถิน
ค่ะ
ใจ โย ใจ โย ใจ โย บุญสำเร็จแล้ว
ขังออกซ้ายนะ เออพระเยฤาษี เล่าสิต่อได้ ยอดนี้ยอดสำคัญพระเยฤาษีว่ะ <laughs> เตรียมไว้นะใครอยากต่อยอด เออ
อ่า ป๊อกป๊อก ป๊อปปูล่า เอาบาทมาใส่ปัจจัยเนี่ยน้อง อยู่อยู่ตรงไหน ให้ ให้ทีมงานเรียกเลขก็ได้ไปเอามา ป๊อกป๊อก
เอาเอาบาทนั่นก็ได้เอาบาทอาจารย์มาน่ะอันนั้นบาทฤาษีสี่ตนเสกแล้วเรียบร้อยแล้วไปบิณฑบาตโลกทิพย์
อ่า
ได้หลายแล้วเอามาเอามาทั้งขาบาทเอามาทั้งฝาบาท
เออเออป๊อกป๊อกมาดูใกล้ๆอาจารย์เนี่ย
เอาขาบาทมานั่ง เอาเจ้าหน้าที่เอาพระขุนแผนอ่าหนึ่งลังมาให้อาจารย์หน่อย อามุเจ้าใส่บาทเดี๋ยวอาจารย์เอานี่ออกก่อนอันนี้มันเป็นคนละยอด เดี๋ยวเจ้าหน้าที่งง หา หาอย่างว่าบาทคุณว่า
หาหาหาบาทหาบาทไม่คนไหนก็ได้
เทซ่องเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวจ้ะ
อ้าวอันนี้ก่อนที่จะต่อยอดอาจารย์จะเล่าที่มาของบาทเล่มนี้บาทใบนี้ไม่ธรรมดามีสมเด็จพระสุมังคละพุทธพุทธเจ้า อนุญาตให้กุเรน ฉะนั้นอธิษฐานจิตให้บาทเล่มนี้ให้บาทใบนี้ให้เป็นเงินร้อยเท่าพันเท่าลองอธิษฐานดูผู้ใดเก็บผู้ใดเป็นซื้อเลยซื้อให้เจ้าของเศร้า สิบบาทเศร้าบาทก็ได้เอาต่อเบิ้งอธิษฐานจิตซะก่อนแล้วค่อยมาต่อ
เดี๋ยวก็อย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าอย่าพึ่ง นี่แม่นี่แม่พ้นเดี๋ยวต้นกฐินนี่แม่ โอ้ไป ลงลงทะเบียนไปครับ ลงแล้วอันไปไปนั่งถ่ายอยู่หันนะครับเดี๋ยว
ใส่บาตรอธิษฐานเลย ใส่บาตรแล้วใส่บาตรแล้ว
ดึงดึงดึงเออดึงได้ละเออ
ใส่บาตรแล้วเอาหยัง จะเฝ้าเอาใส่บาตรแล้วเดี๋ยวของดีแล้วแจก
เอาใส่บาตรเลยใส่บาตรเลย
ใส่บาตรก่อนอันนี้ต่อยอดต่อยอดยังไม่ยังไม่ได้ให้เพราะว่าตรงนี้เป็นของหมอพิมพ์แต่ละหมอพิมพ์เขาไปไหนล่ะ อาจารย์พิมพ์ไปไหน ต่อยอดสกอนสาธุอาจารย์พิมพ์เด้อมาเอาวัตถุมงคลเด้อไปแจกแฟนเพจหมอดูเพิ่นน่ะ อ่ะต่อแล้วเราเดี๋ยวค่อยเอาเมื่อนี้แจกข้างๆกับวัตถุแต่อันนี้อาจารย์จะให้ทุกท่านต่ออธิษฐาน เอ่ออธิษฐานให้ผู้ขาทรงผู้ขาเศร้าผู้ขามีทรัพย์เอ่ออาจารย์พี่ไปไหนล่ะครับเราบอก อืม อ่าใครที่ต่อ
ขอขออนุญาตแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวให้คณะตรงนี้สาธุคุณยายลูกกันครับแป๊บหนึ่งอ่าขออนุญาตเด้อ ต่อยอด
ใครจะต่อยอดโดยบาท ฤาษี ต่อมาต่ออาจารย์พิมพ์
อาต่อยอดกฐินนะต่อยอดกฐิน เออ
นับหกสิบองค์
ผ่านมาแล้วกลับไปแสนทอเด้อ
เราเอานับ
นั่งลงแน่นั่งลงแน่เป็นผู้หญิงนั่งลงแน่ขอบคุณหลายๆพี่น้องที่ยังไม่ทันได้ลงทะเบียนเชิญนะครับด้านหน้า
เอา อันนี้อันนี้ให้ผมนะ เอาหมอพิมพ์หมอพิมพ์นับ
เออตอนเพิ่นมาบ่ต้องมาลงมือก็ได้ดึงเสือคือเสือข้อออกให้เพิ่นฟาดง่ายๆก้มข้อลงหัวผมขึ้น เออปวดมองไหนเราบอกเพิ่นน้ำตัวน้ำตัวลูกย่างเบิ่งบัดนี้ ผู้ใดปวดเข่าลองลุกเบิ่ง
อาจารย์อาจารย์เอกครับ
ครับ
เวลาอาจารย์พัดเทศเลยแล้วเทศบ้านไม่เห็นแล้วหลูเขาไม่เห็นยังไงครับ
เอารู้เขามากันเรื่องของอาจารย์พัดแล้วบัดนี้ จังจังเขามาต่อให้ผู้เก่าเพิ่นลุกแล้วซะกันจังสลับกันเขามา เออ เออ เอาก้มลงก้มลงหลายๆเออเอาเอามือลูบ เอามือลูบเอาลูกย่างเบิ่งกันนะผู้ที่เฮ็ดแล้วนั่นย่างเบิ่งเศร้าบ่ดีบ่เป็นไงพอดีบ่ อ่า เออเอาดีอีหลีได้บ่แม่นเออบ่แม่นดีขี่ตัวได้ ต้องดีต้องบอกว่าดีบ่ดีก็ว่าบ่ดี เออ อาจารย์พิพัฒน์เพิ่นดีได้เพิ่นใส่น้ำมนต์เพิ่นใส่นี่ฝากอาจารย์เอกมิตรทีบอย่างเดียวผู้ใดเคยเห็นอยู่บ่
ใน YouTube แล้วครับ
เออถีบในพ้นกะถีบหมอกะถีบเออ
หมอหมอว่ารักษาครับฝ่ามือ
เออหมอกะถีบในพ้นกะถีบบ่ได้ภาษาได้อาจารย์เอก เออ เอามือลูบเลยรักษาแล้วมือลูบเลย เอาถ่ายคลิปไว้โพสต์นี่ละผู้ใดเจ็บผู้ใดป่วยก็มานี่เออเพิ่นใส่วิชา เออ เพิ่นใส่วิชา เอาหมุนวนมาตั้งจิตขอให้หายเจ็บหายป่วย มาเฮ็ดบุญวัดนี้ให้ได้ช่วงได้เศร้าได้ร่ำได้รวย อธิษฐานเอามานี่ต้องบริสุทธิ์ อ่า อันผู้ใดว่าท่านเศร้าแห้งก็จะให้เพิ่นจัดการอีกรอบหนึ่ง อ่ามือกางเกงขึ้นมือข้อขึ้น เออเอามือลูบไปเลยผู้ใดถือน้ำมันแล้ว อ่ายางเบิ้ง ไปจะได้เบาอยู่บ่ อ่าตัวร่องเจ้าของตัว อ่าของบุญมหันหนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย ยี่สิบห้าสตางค์ สาธุ จากนางสาวแสงแก้ว บางปานและนายอานนท์ สัญญนุรักษ์อ้าวอนุโมทนาบุญนำเด้อสาธุสาธุ ขอให้ร่ำรวยครับไปเป็นพันเท่าหมื่นเท่า
เห็นครับหลาย
เอามาผู้ใดมาอีกก็มานั่งต่อเด้อเก้าอี้ว่างก็นั่งต่อเลย ว่าละรอบสุดท้ายแล้ว อ่า นี่ เพิ่นสำเร็จวิชามาใหม่ๆห่อนๆนี่อาจารย์พิพัฒน์มือนี่เปิดตัวอาจารย์พิพัฒน์ใหม่เรื่องซอยเหลือคนมานี่ เล่าแล้วก็บอกต่อกัน คนเจ็บคนป่วยทุกข์หลายที่สุดจนก็บ่ทุกข์พอป่วยได้แม่นบ่พอ รวยก็ป่วยขันทุกข์ไม่บอกขันรวยมีเป็นพันล้านกันป่วยพะงาพะงาบกินบ่ได้ว่าซั่นโอ้ยมึงเอาเงินไปซะกูขอเศร้าเพิ่นว่า เออทุกข์หลายที่สุดคือความเจ็บความป่วย
เป็นอะไรแม่ดีขึ้นบ่
เออ บ่มีเงินก็ยังจำปนก็ยังแสบอยู่ได้กินกับ ลูกกับเต้ากับพ่อกับแม่ อืมเอาเอามือลูบเลยเออฟาดแล้วเอามือลูบให้รอบขารอบเข่า เออ เอาเฮือเสือขึ้นเอาเอาเลย เดี๋ยวต่อไปเพิ่นสีว่าเทสห้องอบอยู่นี่ได้ป่ะ ผู้ใดป่วยมากมาอบอยู่นี่ เออย่างเบิ่มเบิ่มรอดละ
กรรมการมาที่นี่คนหนึ่งนะกรรมการ
ขันสะเดาะเคราะห์ จุดเทียนบ่สามร้อยเก้าสิบเก้าบ่หรือเท่าไหร่ สามร้อยห้าสิบเก้าบ่หรือเท่าไหร่ สามร้อยเก้าสิบเก้า สามเก้าเก้าเงินเอาถวายกฐินทั้งหมด ได้แก่นพเคราะห์ผู้ใดดวงบ่ดี
หายเลยหายเลยหายเลย
ผู้ใดอยากเจิม ผู้ใดอยากเจิมมือ
นี่นะครับสายเหนือโลกนะครับ เดินทางเมตตาเดินทางมาถึงแล้ว
ครับก็ขอถวายการต้อนรับนะครับครับพระอาจารย์โชตินะครับท่านพระครูนะครับนะครับเกจิชื่อดังจากจังหวัดศรีสะเกษนะครับทายาทธรรมหลวงปู่หมุนหลวงปู่สวงนะครับจากจังหวัดศรีสะเกษครับ
ในช่วงนี้ก็พอดีได้ปรารภกับอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับที่วัดหลวงปู่อุดมทรัพย์ขอเชิญพบปะกับ ญาติธรรมสายธรรมด้วยจะให้อาจารย์
แต่เบื้องแล้วจะเป็นคนอีสาน
ไปบุญประภาโส นะครับซึ่งเป็น พระเกจิ ชื่อดังนะครับ ขอขอทางขอทางให้หลวงปู่เข้ามาข้างในก่อน ท่านท่านท่านจะเดินดูของท่านเองหรอครับหลวงปู่ประคำทอง พระเกจิชื่อดังของภาคอีสาน อาจารย์ของอาจารย์พิพัฒน์
แล้วอาจารย์อุดมทรัพย์นะคะเก้าสิบเก้าบาทนะคะ นะ เราจะไม่เดินตามดวงแต่เราจะเดินแบบเสียงจริงค่ะอาจารย์กฤษพรอรัญญโสตนะคะที่ต่อสู้ฝ่าฟันกับพี่น้องชาวจังหวัดบุรีรัมย์ที่มีอ่าวออกข่าวนะคะไม่ว่าจะเป็นโหนกระแสยุคลคนข่าวนี่ค่ะตัวจริงเสียงจริงนะคะที่ต่อสู้กับพี่น้องที่เสียชีวิตแล้วไม่ได้เงินกับชาวปนกิจนะที่มีฉายาว่ากระเทยปากหมากล้าชนกัดไม่ปล่อยพนะเขาต่อต่างซื้อให้ ต่างฉายาว่ากระเทยปากหมากัดบ่ปล่อยพนะ แต่กระรับมีให้เข้าบูชาเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวท่านและครอบครัวนะคะชิ้นละ เก้าสิบเก้าบาทนะคะท่านใดสนใจติดต่อกับ พี่ๆที่หล่อๆด้านหน้า นะคะตั้งนะโมสามจบ
จนเหมือนสกอนเพราะว่าอีกเวลาอีกนาน เออ ไม่ได้เร่ง <laughs> อาจารย์เนี่ยเออ ฉะนั้นก็ เเหลือเวลาขณะนี้กี่โมงแล้วนะ บ่ายโมงสี่สิบห้าโอ้มีเวลามีเวลาเราจะใช้เวลาประมาณบวงสรวงก็ประมาณบ่ายสองโมงครึ่ง ย่างในสายของหลวงปู่ทองมาอีกห้าดอกแล้วก็มี รุ่น กระดูกช้างงาช้างแกะหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะ
วันนี้เป็นวันดีท่านก็จะได้ขอขมากรรมนะคะในสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาที่ปกปักรักษา ดวงชะตาของเราเพื่อให้ท่านได้เปิดทรัพย์เปิดบารมีเปิดดวงให้เราให้เราได้เป็น ผู้ประสบความสำเร็จนะคะไม่ว่าจะธุรกิจหน้าที่การงานการเงินนะคะ บูชานพเคราะห์นะคะชุดละสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ ญาติธรรมท่านใด นะคะสนใจมาที่กองอำนวยการได้เลยนะคะ บูชาดีแม่บูชานพเคราะห์นะคะสะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตาไปเลยนะคะแม่จะสิ้นปีอยู่แล้ว สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจัญไรจะได้ออกไปจากตัวเราเราบูชานะคะขอได้ไหว้รับเรารับแต่สิ่งที่ดีๆสิ่งที่ไม่ดีก็จะให้เทียนนี้เผามอดไหม้ออกไปนะคะเพื่อให้เราได้พบเจอแต่สิ่งที่ดีประสบความสำเร็จนะคะ ยังมีนะคะสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทพลิกดวง เปิดทรัพย์รับโชคนะคะเทียนบูชานพเคราะห์สะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตาเสริมบุญเสริมบารมีนะคะวันนี้เราก็จะได้เปิดทรัพย์นะคะ เราไม่รู้ว่าอะไรอดีตชาติเราจะเกิดเป็นอะไรไม่ว่าเราจะเกิดเป็นสิงสาราสัตว์เราก็ได้สร้างคุณงามความดีไว้วันนี้นะคะ ในพิธีของเราก็จะมีการ เปิดดวงเปิดทรัพย์ขอบุญบารมีในอดีตชาติมาใช้ในภพนี้นะคะท่านใดที่เข้ามาก็ขอให้ มีความอะไรเรานับถืออะไรครูบาอาจารย์ เอาเห็นจากใจแม่เข้าสิได้เร็ว ตะกี้หนูกับผู้นึงแหละเอาบอกตรงๆผมเคยเสือเรื่องนี้แม่จนหอดชะตากรรมเจ้าของ ด้วยบุญและบารมีนะคะ ครูบาอาจารย์ประทานให้ตัวดิฉันเป็นมะเร็งกระเพาะลำไส้นะคะ รักษา ห้าปีไม่หายนะคะไม่หายจนหมอบอกกับพ่อแม่ว่า เอาเอาลูกกลับไปตายที่บ้านเถอะ ฝันมาเนี่ยพ่อกับแม่เอากลับมาบ้าน ฝันว่ามีผู้เฒ่าผู้หนึ่งมายืนอยู่ปลายเตียง กินอยู่สามหม้อ เศร้าอีหลีค่ะนี่แหละจนในผู้งามซ้ำนี่ละแม่กินยาสมุนไพรปูเพิ่นบอกพาดอกวัสนะไม่ได้บอกหยังเพิ่นเลยพ่อ ไม่ได้บอกเพิ่นเลยไม่ได้บอกหลวงปู่เลยเพิ่นว่ามึงบ่ต้องย่านตายดอกหลาวใช่ไหมกูขอมึงเป็นลูกโลดเพิ่นเอาข้ามหมากยัดปาก ข้ามหมากเพิ่นจากปากแม่ยัดเข้าปากปุ๊บ ครบกำหนดหมอเพิ่นไปตรวจ เนื้องอกสองก้อนที่อยู่ติดกันพ่อ หายเอ็กซเรย์สามโรงพยาบาลจนป่านนี้แหละค่ะพ่อไม่เจอเนื้องอกสองชิ้นนั้น นี่แหละค่ะเพื่อนถึงว่าความเชื่อความศรัทธา